เรียนพระท่านทองสิงห์ธรรมวงศ์ นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรี และสื่อมวลชนทุกท่านคะในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับพระท่านทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและคณะในครั้งนี้ในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเพื่อร่วมเข้าร่วมงานประชุม World Economic Forum on East Asia ในครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ในการหารือข้อราชการกับท่านนายกรัฐมนตรีดิฉันได้แสดงความยินดีต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่มีความใกล้ชิดกันในทุกระดับและทุกมิติ รวมถึงประชาชนทั้งสองประเทศที่มีความใกล้ชิดผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น ดิฉันได้ย้ำถึงนโยบายต่างประเทศของไทยที่ให้ความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะสปป.ลาวและรวมถึงความมุ่งมั่นของไทยที่จะขยายความร่วมมือกับสปป.ลาวให้ลึกซึ้งขึ้นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะ ด้านของการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน การแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนต่างๆอาทิ เช่นยาเสพติด การค้ามนุษย์และฝ่ายไทยก็พร้อมในการที่จะสนับสนุนในการพัฒนาเศรษฐกิจลาวโดยถือว่า ความมั่นคง มั่งคั่งของลาวคือความมั่นคง มั่งคั่งของไทยค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ยืนยันความพร้อมของไทยในการที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในสปป.ลาว ซึ่งนอกจากจะเป็นการเสริมการเชื่อมต่อในระดับภูมิภาคแล้ว ก็ยังเป็นการส่งเสริมความใกล้ชิดระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวระหว่างกัน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้มีการลงนามในสัญญากู้เงินสำหรับโครงการปรับปรุงถนนเส้นทางภูดู่จังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองปากลายแขวงชัยบุรีในวงเงินเจ็ดร้อยสิบแปดล้านบาท และโครงการปรับปรุงสนามบินปากเซระยะที่สอง วงเงินหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านบาทในสปป.ลาว นอกจากนี้ฝ่ายไทยก็ยินดีที่จะพิจารณาโครงการอื่นๆในอนาคตเช่นการก่อสร้างสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่ห้า คือบึงกาฬปากซัน และการเชื่อมโยงทางรถไฟระหว่างกัน นอกจากนี้พณท่านนายกรัฐมนตรีทองสิงห์และดิฉันก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีความร่วมมือในด้านของการอำนวยความสะดวกในการขนส่ง สินค้าข้ามแดนและรวมถึงการยกระดับจุดผ่านแดนในจุดที่มีความพร้อมด้วยกันทั้งสองประเทศเพื่อให้สปป.ลาวก้าวจากการเป็นประเทศแลนด์ล็อกให้เป็นแลนด์ลิงก์โดยแท้จริงในขั้นนี้ซึ่งฝ่ายไทยก็มีความพร้อมในการที่จะยกระดับด่านภูดูจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองปากลายแขวงไสยบุรีและรวมถึงด่านบ้านฮวกจังหวัดพะเยาอยู่อยู่ตรงข้ามบริเวณบ้านปากมอนเมืองคอบแขวงชัยบุรีซึ่งจะเป็นจุดผ่านแดนถาวร สำหรับด้านของการค้าการลงทุนนั้น เราก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะสนับสนุนในด้านของการขยายการค้าและการลงทุนระหว่างกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะการลงทุน ในการลงทุนจากไทยในลาวซึ่งดิฉันก็ได้ขอให้พระท่านทองสิงห์นั้นได้ดูแลนักลงทุนไทยในสปป.ลาวด้วยนอกจากนั้นเราก็จะร่วมมือกันในการกำจัดอุปสรรคการค้าระหว่างกันทั้งสองประเทศ พร้อมกันนี้ก็ได้มีการหารือเกี่ยวกับแนวทางแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะความร่วมมือด้านการปราบปรามยาเสพติดการค้ามนุษย์แล้วก็รวมถึงการที่ให้มีการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันให้มากขึ้น และเห็นควรให้มีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเจ้าหน้าที่ในการประสานงานตามแนวชายแดนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งและฝ่ายไทยก็จะอยู่ในระหว่างการแต่งตั้งผู้ช่วยทูตด้านการควบคุมยาเสพติดไปประจำการที่สถานเอกอัครราชทูตเอกอัครราชทูตณกรุงเวียงจันทร์ด้วย และดิฉันก็มีความยินดีที่จะประกาศว่าประเทศไทย มีความพร้อมในการสนับสนุนการก่อสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เมืองเวียงไซ แขวงหัวพันภายใต้กรอบความร่วมมือทางวิชาการของไทยลาว ตามความสำคัญซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากและได้ให้ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด สุดท้ายนี้ดิฉันก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีทองสิงห์และคณะที่ได้ให้เกียรติมาเยือนประเทศไทยและก็รวมถึงการเข้าร่วมประชุม ดับเบิลยู เอ เอฟ ในครั้งนี้ และขอแสดงความยินดีกับผลสำเร็จของการเยือนในครั้งนี้และหวังว่าการที่ทั้งสองประเทศได้มีความร่วมมือระหว่างการใกล้ชิดและส่งเสริมให้มีการ แลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างผู้นำ ทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำและรวมถึงระดับรัฐมนตรีและประชาชนร่วมกันนั้นให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทั้งสองประเทศต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเรียนเชิญครับ
ບັນດາທ່ານສື່ມວນຊົນທີ່ຮັກແພງທັງຫຼາຍ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີເປັນເອກະພາບກັບຄວາມຄິດຄຳເຫັນຂອງພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີຍິ່ງລັກ ຊິນນະວັດ ທີ່ໄດ້ຖະແຫຼງມາເມື່ອກີ້ນີ້ ກ່ຽວກັບຜົນສຳເລັດຂອງການພົບປະລະຫວ່າງຂ້າພະເຈົ້າກັບພະນະທ່ານນາຍົກຍິ່ງລັກ ພວກຂ້າພະເຈົ້າເຫັນວ່າບັນຫາການຮ່ວມມືການຊຸກຍູ້ເພື່ອໃຫ້ຂະແໜງການຂອງສອງປະເທດໄດ້ຮ່ວມມືກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດບັນດາຂໍ້ຕົກລົງຕ່າງໆ ທີ່ກອງປະຊຸມຄະນະກຳມາທິການຮ່ວມວ່າດ້ວຍການຮ່ວມມືລາວໄທຄັ້ງທີ ສິບເຈັດ ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃຫ້ເປັນຮູບປະທຳຍິ່ງຂຶ້ນ ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຢືນຢັນວ່າລັດຖະບານສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວຈະພະຍາຍາມສຸດຄວາມສາມາດຂອງຕົນທີ່ຈະຮ່ວມມືຢ່າງຕັ້ງໜ້າໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຂໍ້ຕົກລົງຕ່າງໆລະຫວ່າງລາວໄທ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນການຮ່ວມມືຈັດກອງປະຊຸມຄະນະກຳມະການຮ່ວມຊາຍແດນລາວໄທຄັ້ງທີເກົ້າ ແລ້ວກໍຮ່ວມມືກັນສືບຕໍ່ປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນຕາມກຳນົດເວລາທີ່ທັງສອງຝ່າຍໄດ້ກຳນົດເອົາໄວ້ ພ້ອມກັນນັ້ນກໍຈະພະຍາຍາມຮ່ວມມືກັນເພື່ອປົກປັກຮັກສາສະພາບແວດລ້ອມ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການສ້າງເງື່ອນໄຂໃຫ້ແມ່ນ້ຳຂອງແລະແມ່ນ້ຳສາຍຕ່າງໆທີ່ປະຊາຊົນສອງຊາດຮ່ວມກັນນຳໃຊ້ຫັ້ນໃຫ້ມີຄວາມຍືນຍົງເພື່ອຜົນປະໂຫຍດຂອງປະຊາຊົນສອງປະເທດພວກເຮົາ ແລະຍ້ອນ ສປປ ລາວ ແລະລາຊະອານາຈັກໄທເປັນປະເທດທີ່ຢູ່ໃກ້ຄຽງກັນ ມີຄວາມເຊື່ອມຈອດກັນທີ່ແມ່ນທາງບົກທາງນ້ຳ ຫຼືວ່າຮີດຄອງປະເພນີວັດທະນະທຳອັນດີງາມກັນຫຼາຍອັນທີ່ປະຊາຊົນລາວປະຊາຊົນໄທເຂົ້າໃຈກັນໄດ້ ສະນັ້ນການໄປມາຫາສູ່ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າລັດຖະບານທັງສອງຈະພະຍາຍາມສ້າງເງື່ອນໄຂໃຫ້ສະດວກສະບາຍຍິ່ງຂຶ້ນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການຂົນສົ່ງສິນຄ້າ ອັນນັ້ນແມ່ນຄວາມພະຍາຍາມ ແຕ່ວ່າພ້ອມກັນນັ້ນກໍຈະພະຍາຍາມພ້ອມກັນຈຳກັດອັນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການຄ້າມະນຸດ ຢາເສບຕິດ ແລະ พวกข้าพเจ้าก็ขอถือโอกาสนี้นะ เสนอ กับนะ